ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลาย สบาย หลับตาเข้าไปถึงกับปิดสนิท พอสบายสบาย พอสบายสบาย เมื่อเราหลับตาพิมพิม นั่งหน้ายิ้มยิ้ม สบายสบาย ราวกับผู้นิรทุกข์ที่ไม่มีความทุกข์เลยนะ ให้ผ่อนคลาย ทำใจให้ใสใส ให้เยือกเย็น ให้บริสุทธิ์ จากสิ่งเศร้าหมองทั้งปวง ทำใจใสใส แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7อย่างง่ายๆ สบายๆ ใจเย็นๆ อย่างง่ายๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ให้ใจหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง นุ่มๆเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ผ่อนคลาย ให้รู้สึกสบาย เอาใจไปหยุด นิ่งๆนุ่มๆแบบ แผ่วๆ แตะแตะใจไปเบาๆ เบาๆในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือตรงนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส ใจอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆ แต่สำหรับ ลูกๆนาคธรรมทายาททั้งหลายเนี่ย เราจะนึกถึงบิดามารดา ผู้ที่มีพระคุณต่อเราเนี่ย ท่านใดท่านหนึ่งก่อนก็ได้นะจ๊ะ นึกทีละท่าน บางคนถนัดนึกถึงคุณแม่ บางคนถนัดนึกถึงคุณพ่อ เราก็ เอาท่านใดท่านหนึ่ง นึกอย่างง่ายๆสบายๆ นึกถึงส่วนที่เราจำได้ชัดเจน เช่นใบหน้าของท่าน หรือ นึกได้ทั้งหมดได้ยิ่งดี ให้ท่านมานั่ง ทำสมาธิอยู่ในกลางท้องของเรา เราจะนึกย่อให้ท่านเล็กลงก็ได้ หรือจะนึกว่าตัวเราขยาย และกายท่าน อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เรานึกถึงท่านได้อย่างง่ายๆสบายๆอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่า เหลืออีกแค่2 วันเท่านั้นนะ เราก็ จะเข้าสู่พิธีบรรพชา เป็นสมณเณร เถิกเท้าหลอกของสมณะ บวชคราวนี้เนี่ย ต้องให้ เป็นสมณเณรเป็นพระแท้ ทุกๆวัน ที่เรานึกเมื่อไหร่แล้วเราปลื้ม ปีติสุข ไม่ใช่มีความรู้สึกเป็นพระแค่เพียงวันเดียว คือวันบวชเท่านั้น แล้ววันอื่นเราก็นึกไม่ออกไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ เพราะว่า นี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับ ชีวิตของเรา ของบิดามารดาและของพระศาสนา เพราะฉะนั้นลูกค่อยๆนึกถึงภาพท่าน อย่างง่ายๆสบายๆถ้าเรามีความรักเคารพ เทิดทูนท่าน บูชาท่าน เพราะท่านเป็นบุคคลที่ควรแก่การบูชาเนี่ย เราต้องนึกท่านได้อย่างง่ายๆ เราจะตอบแทนพระคุณท่าน ได้สมบูรณ์ ก็ต่อเมื่อ เราบวชเป็นสามเณรเป็นพระได้สมบูรณ์ แล้วก็นำท่าน ติดตัวเราไปด้วย บวชกันไปพร้อมๆกัน หอบเอาท่านไป เอาไว้ในกลางกายของเรา ตรงนี้เนี่ยจึงมีความจำเป็น ที่เราจะต้องนึกถึงภาพท่านให้ชัดเจน แจ่มใส อย่างสบายๆนึกอย่างมีความสุข ปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ นึกอย่างง่ายๆ ซึ่งถ้าเราทำได้ มันจะมั่นคงกว่าคำอุปมาว่า ให้บิดามารดาเกาะชายผ้าเหลือง ไปสู่สวรรค์ ไปสู่เทวโลก เพราะ เราเห็นท่านอยู่ภายในกลางกายของเรา จริงๆ เห็นการเปลี่ยนแปลงของท่าน ที่อยู่ในกลางกายของเราได้ อย่างชัดเจน อย่างแจ่มแจ้ง เห็นท่านนั่งสมาธิ กลางกายเรา เห็นกายของท่าน ค่อยๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เป็น กายแก้ว เหมือนก้อนน้ำแข็งใสๆ หรือเหมือนเพชรใสๆ ที่มีประกายเจิดจ้า ยามต้องแสง เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของท่านภายใน ราวกับท่านบวชตามไปด้วย เราบวชเป็นสามเณร ก็เห็นท่านคล้ายๆอย่างนั้นแหละ เราบวชเป็นพระ ก็เห็นท่านเป็นพระ ใสๆทั้งบิดามารดา อย่างนี้ เราจึงจะมั่นใจ ว่าท่าน ได้ เกาะติด ผ้าเหลือง ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้จริงๆ เมื่อเราเห็นการเปลี่ยนแปลง ของท่านที่อยู่ภายในกลางกายของเราได้ อย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ อย่างมีความสุข ในช่วง2 วันนี้ เป็นวันสำคัญสำหรับชีวิต ของลูกๆนาคธรรมทายาททุกๆคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้ ให้มากๆ เพื่อเป็นทางมาแห่งบุญกุศลของเรา เป็นทางมาแห่งเนกขัมมะบารมีของเรา เป็นทางมาแห่งบุญกุศลของท่านทั้งสอง คือบิดามารดา พ่อแม่ของเรา และเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา อย่างแท้จริง ให้พระพุทธศาสนาตั้งมั่น โดยมีเราเป็นส่วนหนึ่ง ในการ สถาปนาหรือฟื้นฟู พระพุทธศาสนาในยามนี้ ให้ตั้งมั่นตามแบบฉบับ ยุคโบราณกาล หรือเหมือนย้อนยุคพุทธกาลอย่างนั้นแหละ บุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ บารมีที่เกิดขึ้น จากที่เราทำอย่างนี้นะ จะช่วยปิดประตูมหานรก ของเราเอง ของบิดามารดาได้สนิท ปิดประตูมหานรกได้สนิท ทั้งเราและของบิดามารดา เป็นการตอบแทนพระคุณท่าน ไม่มีอะไรที่ยิ่งไปกว่านี้ ไม่ว่าเราจะให้ทรัพย์สินเงินทองแก่ท่าน ดูแลท่านเป็นอย่างดี แต่เราก็ยังไม่อาจจะปิดประตูมหานรกให้กับท่านได้ แต่การบวชครั้งนี้ โดยการเตรียมตัวบวช อย่างถูกหลักวิชานี่แหละ จึงจะช่วยปิดประตูมหานรกให้กับท่านและของตัวเราได้ ประตูที่จะไปสู่มหานรกถูกปิดสนิท ด้วยการฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ เป็นพระแท้ของเราในคราวนี้แหละ ประตูแห่งสวงสวรรค์จะถูกเปิดขึ้น ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศล ที่เราเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ในการฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ในครั้งนี้ ประตูสวรรค์ก็จะเปิดกว้างขึ้น ชาวสวรรค์ จะมีความปีติยินดี ในการต้อนรับเรา เข้าไปเป็นสหายแห่งเทวดา เพราะฉะนั้น2 วันนี้ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่ลูกๆนาคธรรมทายาท ทุกๆคน จะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เราจะเจริญสมาธิภาวนาดังกล่าว เพราะฉะนั้น ไอ้ลูก หยุดใจนิ่งอย่างแผ่วเบาดังกล่าว นึกถึงภาพท่าน อย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ ไม่เค้นภาพ ไม่เน้นมาก แต่ว่านิ่ง นึกนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ผ่อนคลาย นึกอย่างสบายสบาย ผ่อนคลาย ไม่เค้นภาพ ไม่เน้นมาก ให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย แล้วก็กลั่นใจของเราและท่านให้ใสๆ ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆ ให้สม่ำเสมอ โดยเสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางกายกลางท้องของเรานะจ๊ะ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง เราภาวนาไปจนกว่า ใจของเราไม่อยากจะภาวนาต่อไปอีก อยากดูท่านเฉยๆ อย่างสบายๆ มีความสุขในการที่จะดูแลท่าน ในกลางกายของเรา อย่างสบายๆ ให้ท่านทำสมาธิอย่างสงบ ในกลางกายของเรา โดยหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา เราหันหน้าไปทางไหน ก็ให้ท่านหันหน้าไปทางนั้น ใหม่ๆอาจจะดูเหมือนเรามองจากด้านบนลงไปด้านล่าง จากที่สูงลงไป แต่ เราจำได้ว่านี่คือพ่อแม่ของเรา ผู้มีพระคุณอันสูงส่ง ไม่มีใครเสมอเหมือน ดูท่านอย่างสบายๆให้แจ่มกระจ่าง ให้แจ่มแจ้ง ให้ใส กระจ่าง เหมือนก้อนน้ำแข็งใสๆหรือเหมือนเพชรใสๆมีประกายยามต้องแสง ให้สว่างเจิดจ้า ที่กลางกายของเรา อย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะลูกนะ ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆหยุดให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ ก็ง่ายนิดเดียว ต้องใจเย็นเย็น ใจใสใส นึกแผ่วแผ่ว ค่อยๆบรรจงนึกถึงท่าน อย่างละมุนละไม อย่างละมุนละไม ใสใส เย็นเย็นนะจ๊ะ ค่อยๆนึกนะ นึกไปเรื่อยๆ